สบายด
เอาจุกเอาจุกเอาไปจุกกัน
ี พ่อแม่พี่น้องแขนเสือเปื้อนเสือเปื้อนเสือเปื้อน
เออเนี่ย
อ้าวก็น้ำมักจับ สบายดีป้าลุงกันลูก
จับเดี๋ยว
เออ
เอาจบให้
โอ้ยมันสิไปแล้วเนาะเฮ้ยสบายดีป้าลุงลูกไอ้ไก่สบายดีป้าลุงไอ้แทนสบายดีป้าลุงกันลูก
สวัสดีครับป้าลุง
เออไอ้ไอ้ไก่บัดนี้ลูกคนเก่ง
เดี๋ยวมาไหนเลย ไปเลยไหม
บ่กลัวหรอกกบง่าย
เออบ่กลัวดอกอบใหญ่เสือเจ้าแล้วสิเปื้อนนะลูกไอ้แทนจ้อนแขนเสือขึ้นนะลูก มาอาจ้อนขึ้นหายมา
เป็น
เออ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 
อยากเอาว่ะไปไป
เออไปไปเปื้อนนะ
เดี๋ยวไปจับจับนะแม่ จับนะแม่
จับอืมอืม กบตัวเดียวนี่บ่ได้จักเถื่อดอกเบิ่งคักแล้วอยู่ในคุ้มนี่แหละ ระวังน้ำมักจับเด้อ
จับ
สบายดีปะลุงไอ้ไก่ ไก่เอ้ยสบายดีปะลุงกันลูก อ่ะ โอ้ยปัจจุมาเสียดเสียเสียแม่ สบายดีปะลุงลูก
ไม่
ยกขึ้นมานะแม่ไอ้แทน
ยกเลย
หึ
ยกเลย
น้ำมักจับเด้อไก่เอ้ยมันถึกตาเด้อลูก
ไม่ได้อ่ะ
หืมเบิ่งเบิ่งพ่อยกไปขุดให้นี่
ยกขึ้นมาใหายมันแล้วเฮ้ย
หนามันเป็นแปรหนึ่งนะนี่นี่
มันเป็นเป็นนั่นเลยหักย่านนั่น อืม
หาเขาจกให้นี่
ให้น้ำหนักจับ
เออ
ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวจับเด้อ
เออ
ว้าว
เปลี่ยนกับ
อืม
เออเปลี่ยนกันจับลูก
จับ จับจับนะแม่
จับนะแม่
จับนะแม่
อืม
เรียกว่ากบกบใหญ่ไง
อืม แน่ว่าบ่กลัวเออแน่ว่าบ่กลัวอ้ายวะ
ไม่เกินไม่
เออจับให้น้องจับนะลูก
อันนั้นกระปูในตีน
ไหนนี่นะ
เอาใส่กระถางลูกนี่กระปูนี่เอาแน่
เออ ฮะ
กระปูนะเอาแน่ลูก
ไม่มีมา เอ๊ะ มันยังไม่เห็นนะ เออ
อบใหญ่พี่น้องฮะก็ได้ตัวหนึ่ง
นั่นน่ะ
อ่ะสบายดีปลาลุงมานี่ ไก่น้อย มันเบิดแล้วลูก สีขาวไปเห็นอะไรก่อนนะ
พี่พี่มาขายพี่
เชื้อแม่เสียมบักหำนี่
ฮะ แมงกะถู โอเค
นี่แม่ว่าให้สบายดีปลาลุง
โอ้ยจังเขาอะ
เอาสบายดีปลาลุงก่อนลูกไอ้แทนยังสบายดี
เขาอะให้ให้
หืม
จะคือเอากบ
เออ
จะกบได้ได้เลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้องกันนะ
อันนี้ป้าลุง
เออ
ให้
ฮะ
ยังมันได้ นี่เด้ นี่
ไอ้แทนเห็นหูอีกแหละ
ตัวเอาเชือกทุก
หูใหญ่บ่ไอ้แทน
โอ้โหใหญ่
รูใหญ่ให้พอไข่แง่บังดู
มามาทำตัวแล้วพ่อ
หาขุดกบพี่น้อง
อาจุดตัวค่ะ
น้องแทนหาขุดกบลงไปผากพอแล้วงานแล้วแม่ก็สิพาไปล่ะ บ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันยังบ่ได้มาเข้าโรงเรียน
ไปพูดแม่
อืม
นอนยังกลางคืนแหละไห
แม่ไอ้ไม่เนี่ยรู้เนี่ย
หึ เออแย่ให้ร้านนะเฮ้ย
นี่ หมาหมาเอาตัวแบบไม่เอาเจียม
อ่ะห้ามยังเอายังสรุป
มา เอาหมาไม่ได้เออ ที่จับกบอย่างเดียว
อืม
ถ้าอยากกบ
สิจับกบอย่างเดียว
ถ้าอยากกัดด้วยเถอะ
ถือเอาลูกสิจับกบอย่างเดียวกัน
ท่านเห็นเฮ้ย
โอ้ยยกกูท่านมามจำไหนะ มามจำไห
พาเสียมเมื่อไหร่บัดนี้
จับบักได้เลย จับมาไง
มามันจะเข้ามาที่ละ
ท่าน อายี อายีป้าลุง
อืม อืม
ให้มามจำไห
ก็ได้กบตัวหนึ่งพี่น้องรอรุ่นนำกัน
มามาจะขุดกบให้นี่
เป็นน้ำบ่เฮ้ย
แม่
ไอ้แทนย้ำออกลูก
แม่
ให้พอคุดซะก่อน
แม่
เออ
อยากที่เอาอ่ะ
เอายังลูก
เอารับรับจัง
เออกระจับนำกันนั่นแหละเฮ้ย
ราคาเลย
จับคนละขาสั่นละงูใหญ่เกี้ยวย้ำออกนะแม่มันสิถือขี้ดินอีพอสะนะ อีพอคุดถึงจังอันนั้น
คุณแม่คะเธอจะไปสอบบ้านไหน โอเค บอก
เข้าในก่อนพี่น้องตัวที่สอง ไก่บ่ได้เตะกันบ่เนาะ สิไปเอาไก่อัน พอบ้านพูดเขาห่มบ่ว่า <laughs> ออกแต่ซุ่มพี่น้อง
ปากคง มาพูดดอกเอ๊ะ
อืม
เบิ่งให้อีแม่เบิ่งนะลูก
ไม่มาบงเลย มาบงเนี่ยแม่
ว้ายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มาให้เขาแล้ว
ถึงแล้ว
เขาไม่ว่า
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย เขาอยากทำหาเฮ้ย
เอ้าเสียงอุดรถ
เรียกกูทิ้งหมด
ใช้จกถึง
ไอแทนมาน
ใช้จกถึงนะ
ไอแทนมานให้พอไข่จกลูกบังคับจกบ่ถึง
นี่มันดอกโดน
อืม ให้พอไข่จกอืมอืมอืม
มันดอก มันดอกโดนโดน
อืมอืมอืม ไอแทนมานไอแทนมานไอแทนเสียไปผ่าพอแพท
นี่เอ๊ะของของ
อืม
เดี๋ยวพอทักทายก็ ค่อยทีมไทยเอาที่ต้มมาให้นี่ อืม
โอ้ <laughs> กบดอนด้วย
เอาเลย กัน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 
จับน้ำกันลูกไอแทนให้น้องจับน้ำลูก สักแล้วพี่น้องเอ้ย ซ้อนสองล่าสุดพี่น้องเออบัดนี้ให้น้องลูกให้น้องจับบัดนี้ โอ้ย
นี่ตัวน้อยนี่เป็นโม่เลย
มันคลอดลูก
เออมันขอดลูก
เออ เอาเอาลาเอา
ให้น้องจับลูกให้น้องจับเออ
จับ แค่นี้
งูนี่ไม่เขียนลูกนี่พี่น้อง
อันนี้ป้าดู
อ่ะ มาขุดด้วย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวหุด ไอ้ ตรงนี้บ่ ตรงนี้บ่ ตรงนี้บ่ไอ้เฮ็ด ตรงนี้บ่
อืมตรงใดก็ขุดเลยลูก เห็นหูแล้วขุดเลย ขยันขุดก็ได้ ได้จักโตแล้วนี่ให้ปลาลูกมึงดู
มีไหนตัว น่าดูมากไม่รู้
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งน้ำแน่
แม่อยากจ้า
ได้กบตัวใหญ่พี่น้อง
แม่ได้ตัวจับอยู่ไหนบ้างกัน
ได้กบตัวใหญ่สองตัวแล้วแล้วก็เขียดโม่
ยังไง
เขียดโม่ได้หลายตัวแล้วเขียดโม่
เกิดมูตัวไหไห ตัวตัวน้อยๆแม่
เบิ่งในนั้นล่ะ
โตน้อยๆหรือว่าโตใหญ่
แม่ หักจับ
เบิ่งผักกะแยงนี่ลูกเบิ่ง อาสิเอาใส่นี่
นี่ปลาดุงนี่ไง อันนี้ปลาดุงนี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ง่าย
ไปดึงผักกะแยงมาให้แม่นะ
ฮะ
ดึงเอาผักกะแยงนะมาให้แม่นะ
โอเค
นั่นนะผักกะแยงนะ เออนั่นแล้วดึงมา
อันนี้อะไร
ฮะ หัวโพ้นน่ะ
หัวโพดมีอย่าง หัวโพดมีอย่าง
หัวหัวโพ้นใส่อัน หัวโพ้นกุกอันข้อเฮ้ยสิมีหยัง
มีสมบัติดิ
โอ้ย
มีอะไรเหรอ
หัวโพ้นอยู่ใส่มีสมบัติลูก
อยากกินกับมาหา บิดบด
โอ้ยอยากกินกับใครกินกว่าเนาะ เดี๋ยวน้อยอากับเมื่ออาสิไปตลาด
แม่ลังแม่
ไปนำ
แม่อยากไปนำด้วยอ่ะ
ไปด้วยเหมือนกัน
อยากไปด้วยอยากนำแม่อยากไปอยากนำด้วย
อืม
แม่จะไปนำเหมือนกัน
อืม
ไปน้ำเกิดจะดื้อ
อืม
กินนะแม่น้ำนี่บักไอ้
เหนียว น้ำ
โอ้ย จังแม่นทิพแนวใดดอกเนาะ
แม่แค่จะดับไปทัน
โยนลงมาโลดแล้วมันสิหลับทันบ่ลูก
เอาไม่เห็นปลาโตตรงใบอาโจนับ
ฮะ
ฮี โอ
เธอแม่เสียบังหำนี่
ถือไป
เอาอีร้อยยังท่านได้ไปอยู่บ่
ไปโคตร ดูดูไปดูมันเด้อ
ได้กบสองโตพี่น้องเอ้ย บ่มานปานใดมื้อเช้านี้พอไก่น้อยก็ได้สองโตโตบักใหญ่ๆ
จริงว่ะนี่แมง
ไปย่างลูกย่างพวก
นี่ แมง นี่แมงคน แขน เที่ยวเออนี่มันถูกหัวหมานะ
โอ้ย
รถอโม อานัท โบ
เทนมันถูกหัวบักหำใด
อานัทอานัท โบอโม อานัท หัว อานัท อานัท
หำหำ มันสิถึงอ้าย ไผพาเหตุแนวนั้นน่ะ อย่าส่วนนะลูกมันสิเปื้อนนะ ไผพาเหรียญขี้งัวขี้หม้อนะ
โบ รถ โบ รถ โบ รถ โม ขี่รถ ขี่โม ขี่รถขี่รถ โอ้ขี่รถ ขี่โมโมขี่รถ
เมียจะได้กับบ่เป็นน้ำ
เที่ยวจับไปแล้ว อ้าวป่าอ้าเด้อ
บ่มานพี่น้องเหมือน
นี่รถ
เมื่อน่ะพอไก่น้อยไปคนเดียวได้สิบกว่าโต บ่ได้ถือขู่ถือแข้งไป ขุดใส่กระปุก น้ำ
นี่เป็นตัวอยู่ ไล่มันถึงเขาแล้ว
เออเนี่ยมัดเขาจะออกมา
เล่นกินตัวเลย เอ็ดตัวดูที่ รูเนี่ย นี่ ไปดูดิ อม ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย
หาอยู่หากินพี่น้องพาเด็กๆหาอยู่หากิน
ง่ายๆบอก
ฮู้บ่
ฮะ
ฮู้บ่
กบนี่แหละ
แล้วมาขุดดูให้ฮู้ไปแปลน
ไอ้นัท มีโบ ไอ้นัท ไอ้นัท
ผู้ลดตลาดลงแล้วบ่ เด่นน้ำลังกันหยับหยาบบ่ส่งสิได้
เอาไปทำกันไปทำกันเอาเออไป
อืม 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 อืมเดี๋ยวนำกันอืม
ตันตัน ว่า
อืมเอาใส่กระถางอืม
สวยมันจับ
งูบักใหญ่ก็มีตัวเดียวบ่ มามาพากันถือเอาเสียมเด้อ
เอาเสียงนะ
กุ้มปากพ่ออยู่บ่แทนได้กบสองโตน
นะ
หูนี่เด้อเฮ้ยนี่ นี่เหงาอัน ก็เขา พี่ตัว
รอดรอด
ไปบอก สุดแล้วน้ำเจ้านะ
แม่ รถ รถ น้ำแม่
หรือเอาเสียมหลาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะไปจับกบนี่
นายสิมาจับกบ
จับคนจับคนพูดจับคนพูดพูดจับคนพูดพูดจับคนพูดพูด